ชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะ คุณได้ Temperance นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ตัวตนของคุณนะ ส่วนเขาเป็น The Strength นะคะ พลังงานดีนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสจะได้เจอนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักคนต่อไปนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะไพ่ The Strength เนี่ยหมายถึงการที่ว่าคนคนหนึ่งอะนะ จริงๆอะก็มีศักดิ์ศรีนะคะ มีความเป็นตัวตนของตัวเอง แต่ว่าพอมาเจอคุณเนี่ยเขาอะจะยอมอ่อนข้อให้คุณทุกเรื่องเลย จะตามใจคุณทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะ มีพลังงาน True Love ด้วยก็หมายถึงรักแท้นะคะ ถ้าคุณมีกังวลอะไรอยู่นะคะจักรวาลแนะนำว่า let go ก็คือปล่อยไปเลยตามธรรมชาตินะคะ คนคนนี้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะ ก็ ช่วงนี้นะคะ คุณและคู่ของคุณมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกัน หรือว่าถ้าไม่ได้มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือความสัมพันธ์ราบรื่นนะคะ ต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากันน่ะนะคะ ยอมทั้งคู่นะ Temperance ก็หมายถึงการยอมปรับตัว The Strength ก็คือการยอมนะคะ ก็เมย์มองว่าต่อจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้น อาจจะมีการให้อภัยกันนะ เพราะได้พลังงาน Let go นะคะ อะไรที่แล้วไปแล้วนะคะ ก็คงจะไม่เอามาพูดกันอีกนะคะ